ตอนนี้พรรคการเมืองแต่ละพรรคนี่ก็กำลังง่วนอยู่กับการหาตัวผู้สมัครนะคะ
ครับ
ในแต่ละจังหวัดนะคะเพื่อหวัง
หาได้แล้วก็เปิด
แน่นอนก็ต้องเปิดนะคะเปิดเพื่อเป็นการเปิดตัวกับประชาชนด้วย แล้วก็เปิดเพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
ไปดูเพื่อไทยกันค่ะขออภัยพลังประชารัฐนะคะ เมื่อวานนี้พลังประชารัฐเนี่ยมีการเปิดตัวผู้สมัครสสของพรรคในพื้นที่ของภาคเหนือ 5 คนด้วยกันค่ะและคนที่น่าสนใจเนี่ยนะคะคนที่น่าสนใจเนี่ยคือ คุณเดชณัฐวิทย์ เตริยาภิรมย์
ลูกชายคุณ
บุญทรง
บุญส่ง
ค่ะลูกชายคุณบุญทรงเนี่ยนะคะก็มาเปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครกับทางพลังประชารัฐด้วยนะคะเมื่อวานเปิดตัว5คนค่ะมีคุณจำลองรุ่งเรืองนะคะอดีตสสแม่ฮ่องสอนพรรคกิจสังคมเป็นว่าที่ผู้สมัครของแม่ฮ่องสอนนะคะมีพันตรีเฉลิมปิยศิริวัฒน์อดีตนายกเทศมนตรีเมืองยวมใต้อำเภอแม่เสรียงนะคะเป็นว่าที่ผู้สมัครในแม่ฮ่องสอนเขต2มีคุณเดชณัฐวิทย์เตริยาภิรมย์อดีตรองโฆษกกระทรวงพลังงานค่ะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขต5จังหวัดเชียงใหม่มีคุณสันติตันสุหัสอดีตสสเชียงใหม่พรรคความหวังใหม่เป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขต7ของจังหวัดเชียงใหม่มีคุณนรพลตันติมนตรีนะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวง
นะฮะ
DES เป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขต11เชียงใหม่และคุณพิชิตโมกศรีค่ะอดีตปลัดเทศบาลนครน่านเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขต2จังหวัดน่านนะคะเมื่อวานนี้นำโดยคุณสันติพร้อมพัฒน์ค่ะเลขาของพรรคนี่ก็ไปเปิดตัวกันนะคะโดยนักข่าวก็ถามมานะคะว่ามียุทธศาสตร์ยังไงเพราะว่าโพลต่างๆของพลังประชารัฐเนี่ยกระแสไม่ค่อยดีเลย
อ่า
นะถ้าไปสู้กับพรรคอื่นเนี่ยแม้แต่พรรคที่เปิดใหม่
ครับ
กระแสพลังประชารัฐตอนนี้มันตกลงไปเรื่อยๆเนี่ยคุณสันติก็บอกว่าโพลต่างๆมันก็ไม่ได้แม่นยำตลอดนะ
อืม
จากที่ตนติดตามพลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกประวิตรลงพื้นที่เนี่ยได้รับการตอบรับกระแสดีมากๆเลยนะคะประชาชนให้เครดิตกับพลังประชารัฐเป็นอย่างมากแม้พรรคจะมีอายุ4ปีแต่ก็ทำงานให้กับประชาชนมาอย่างมากมายนักข่าวเลยถามว่ากลัวเรื่องของการโดนดูดไหมคะ ดูดสส <laughs> กลัวเรื่องการโดนดูดสสไหมคะเพราะว่าสสพลังประชารัฐหลายคนเนี่ยไปร่วมงานวันเกิดของคุณเนวินชิดชอบนะคะคุณสันติก็บอกจริงๆแล้วสสก็ทุกคนก็สนิทกันในระหว่างที่เป็นสสและรัฐบาลก็ได้พูดคุยดูแลสารทุกข์สุขดิบกันมาฉะนั้นวันดีๆแบบนี้สสบางคนก็มีเวลาเขาก็ไปอวยพรวันเกิดมันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไร
ครับเป็นไม่ปกติอะนะอ่า